ตอน เกมใหม่ อะไรกันเนี่ย ไฟดับ วันต่อมา โธ่ ฝนตกเลย อดเล่นอีกแล้ว วันต่อมา ต้องไปติวกับเพื่อน อดเล่นอีกแล้ว วันต่อมา วันนี้วันเสาร์ จะได้เล่นสักที อะไรกันเนี่ย คอมพังซะได้ จะได้เล่นสักทีไหมเนี่ย